สวัสดีทุกท่านนะ ที่นี่คือสเต็กลุงหยิกสาขาแรกเลย นะซอยจรินบางแสนสวัสดีทุกท่านนะผมไม่ได้อยู่พระประแดงนะผมบอกไว้ก่อนผมบุกจากพระประแดงมาอยู่ที่นี่ มันจะมีพี่คนหนึ่งโพสต์ยั่วผมโพสต์แม่งทุกวันโพสต์อยู่นั่นโพสต์จนผมอยากจะมากินตามผมมาเลย นะ ที่นี่นั่นเองอยู่นี่อยู่นี่ เจ๊แขกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนคนเนี้ยนะ เจ๊แขกโพสต์ทุกวันโพสต์จนผมต้องบุกมากินถึงเนี่ยไม่รู้พี่จะโพสต์ทำไมก็ไม่รู้นะ เจ๊ยังไงวันนี้ขออนุญาตนะเจ๊นะ
ของดีพี่ไม่ได้อ่อย
เจ๊แขกเจ๊แขกแอบมาหลบอยู่ที่นี่นั่นเองนะเดี๋ยวเจ๊แขกตรงนี้เรียกโซนอะไร
เอ่อ อะไรนะ
เครื่องดื่ม
บาร์น้ำ
บาร์น้ำแล้วแล้วพี่ทำอยู่บาร์น้ำเหรอ
ใช่ใช่
โอเคอยากมาหาเจ๊แขกหรือจะตามรอยรีวิว CHANAVEE มาก็มาที่นี่เลยนั่นเองป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนนะเจ๊แขกนะ นี่ โหแม่งโคตรน่ากินเลย เลิศมากอ่ะ โอ้คุณจะสั่งกลับบ้านจะกินที่นี่ก็แล้วแต่นะแต่ผมชอบป้ายนี้มากตามผมมาก่อน นี่ ถ้าคุณลูกค้า รับประทานไม่หมด เรามีกล่องและถุงให้ลูกค้าบริการตัวเองในการห่อกลับบ้านเพียงเรียกพนักงานเบาๆเรียกเบาๆนะไม่ต้องแหกปากนะขอกล่องหน่อยต้องขออภัยนะและขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับพูดเบาๆถ้ากินไม่หมดส่วนน้ำแข็ง self service บริการตัวเองอยู่ตรงโน้น หูแต่ซี่โครงโอ้โหแม่งน่ากินไปหมดเลยอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนได้ปะ เซตคริสต์มาสมียันถึงตอนนี้เลยซุปเปอร์จัมโบ้ลุงหยิก อันนี้อีกโอ้โห แม่งกินหมดหรือเปล่าไม่รู้แต่แม่งเซตใหญ่มากอ่ะนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมขอกินก่อนนี่ของผมมาแล้ว ขออนุญาตถอดแมสใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วยนะ มาถึงเขาจะมีแผ่นเมนูให้ท่านเลือกก่อน อยู่โต๊ะอะไรอยากกินอะไรติ๊กติ๊กเสร็จให้พนักงานที่นี่ นะ อือหือ เราได้รับการอนุญาตจากร้านสเต็กลุงหยิกนะไม่ยืนมาแหกปากเขาตบหัวทิ่มต้องบอกให้ก่อน เครื่องดื่มอยากเอาอะไรดูในตู้ ผมกินนี้ก่อน เจ๊แขกก็โพสต์ทุกวันโพสต์จนแบบ ผมโพสต์จนผมต้องบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวสักวันผมจะต้องบุกมากิน เพราะผมก็ยังไม่เคยได้ไปกินที่สาขาไหนเลยนั่นเอง ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่เซ็ตจัมโบ้อันนั้นแม่งกินไม่หมดไอ้นั่นแม่งต้องพีทอีกแหลกอ่ะ มันใหญ่มันเยอะ นี่ soft ๆหน่อยเป็นเบอร์เกอร์สีแดงและสีเขียวเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย ท่านดูเลยเนี่ย กี่บาทหนึ่งสองร้อย นะหรือจะแยกจะแยกเอาก็ได้ เนี่ย เลิศมากเลย หรือท่านจะชอบแบบสายสเต็กเหมือน CHANAVEE ก็มีชุดสเต็กดูโอให้ อิ่มคุ้มเหมือนกันแต่ก่อนอื่นเรามาดู เมนูทั้งหมดของสเต็ก ลุงหยิกกันว่ามีอะไรนะ ดูยี่ห้อดีๆนะสเต็กลุงหยิกนะ นี่ฟ้าผมต้องบอกแบบนี้ก่อนทางร้านนะเขามีเพลงเปิดให้แต่เนื่องจากเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์งานเราเลยขออนุญาตเปิดเพลงชั่วคราวเบาๆ โอ้โหนู่นไง ชาโคพระเจ้า คุณต้องมาประมาณสองคนถึงสามคนถึงกินหมดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูก่อน เลิศอ่ะ มันมันเยอะ เจ๊แขกบอกตอนแรกจะให้ผมกินอันนี้ ตอนแรกเราก็บอกเฮ้ยมันจะกินหมดหรือเปล่าวะ นี่ไงที่น้องมาสั่งเมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ย นะอ่ะต่อไปฟ้า พระเจ้าจอร์จ คือถ้าจะกินทั้งทีต้องมาที่ สาขา original ดั้งเดิมเลยอันเมื่อกี้น้องกินอันเนี้ยนะ เลิศเลิศถ้าเจ๊แขกยังไม่หยุดโพสต์อีกผมก็จะมากินอีก นะแล้วท่านดูโอ้พระเจ้า เลิศอ่ะผมก็ไปกินทั่วทิศทั่วไทยนั่นแหละแต่วันนี้ขอมาที่ original สาขาแรกดั้งเดิมเลย ดูนะมีอะไรบ้างอะดู ไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเอง โหสายสเต็กแม่งห้ามพลาดอ่ะ ป๊าบ ดูเลยเนี่ยอ่ะเต็มไปหมด มีราคาบอกชัดเจนตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ถ้าไม่มีเงินสดสแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking เออ ป๊าบ เฮ้ยสลัดก็มีเนี่ยใช่ไหม noodle อ้าว เขาเรียกว่าเส้นมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่เรียกเส้นมาม่า นะป๊าบอย่าลืมนะครับท่านจอดรถได้ฝั่งตรงข้าม ร้านจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงร้านทงพงอ่ะ นั่นก็เจ้าของเดียวกันเหมือนกันเจ้าของเดียวกับสเต็กลุงหยิกเหมือนกัน ป๊าบจบ นะครับ นี่ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลเมนูของสเต็กลุงหยิกเราป๊าบ ได้เวลากินแล้ว หอม โอ้พระเจ้า คือ ตัวผมอะชอบกินสเต็กเออแต่วันนี้มันเห็นแล้วมันแบบไม่เคยเห็นไง สงสัยเพิ่งจะมีตอนช่วงคริสต์มาสใช่ป่ะ ลองดู ถูกถูกร้อยเก้าเก้าสบายสบาย ไม่ใช่มายองเนสนะเนี่ยพริกไทย พริกไทยป่น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูเลยอะ จะกินหมดหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เลย นะ ไปเดี๋ยวเรา ไปหา เจ๊แขกดีกว่าเดี๋ยวค่อยมากินเดี๋ยวค่อยมากิน เดี๋ยวจะกินให้เต็มคาบเลย ไปอีกที่หนึ่ง อุ้ยเจ้าของอยู่พอดีเลยมาพอดีเลย ไม่ตื่นเต้นป่ะผม เจ๊เจ๊แขกเลย สวัสดีครับขออนุญาตอีกรอบครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สาขานี้เลยสาขาดั้งเดิมสาขาแรกเลยของเราเปิดปิดกี่โมงครับอันนี้ครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์เปิดสี่โมงปิดสี่ทุ่มครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดบ่ายสองปิดสี่ทุ่มครับผม
สรุปเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดแน่นอนนี่คนเนี่ยคือคนเดียวโพสต์อยู่นั่นโพสต์จนผมต้องมากิน
โอ้ขอบคุณมากครับ
ต้องคนนี้เลยเจ๊แขกเรานั่นเองยังไงขอบพระคุณมากๆนะครับที่วันนี้
ครับยินดีครับ
อนุญาตให้เรามาทำรายการที่นี่นะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ฝากไว้ด้วยถ้าจะกินทั้งทีท่านต้องมากินที่เนี่ยสาขาแรกเลยแบบนี้นะฮะแล้วรับรองท่านจะไม่ผิดหวังอยู่ที่บางแสนซอยจรินนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะขอบพระคุณนะครับทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันในวันนี้นะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมจบอยู่ที่สเต็กลุงหยิกสาขาแรก
สาขาบางแสน
บางแสนนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับถือมือถือแค่เดียวแล้วไป
ครับ
CHANAVEE ข้างหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดตามกันวันนี้สวัสดีครับผมครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ๊แขกถ้าเจ๊หยุดโพสต์ผมก็คงไม่ได้มากินแต่เจ๊โพสต์อยู่นั่นอ่ะโพสต์โพสต์จนผมเห็นต้องมากินอ่ะ โอ้โห เคยมีคนกินหมดมาไอชุดใหญ่ที่เจ๊จะให้ผมสั่งอ่ะ
มีแต่เข้ามาหลายคนไง
ออกเข้ามาหลายคนใช่ไหม
มาสี่คนเลยนะสองคนเนี่ยสองคนเขายังสั่งสเต็กถาดเลยเห็นไหมล่ะ
ผมบอกเลยว่า ผมว่าต้องพวกพีทอีทแหลกที่มันมากินมันต้องหมดอ่ะมันเยอะอ่ะโอ้แต่คุ้มนะเจ๊นะ